ก็สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้อยู่กับช่องsonsanukเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ชินเคย
เย้ วันนี้เป็นแมตช์วิ่งวิ่งกระโดดอีกแล้ว
ตอนที่แล้วเราเล่นไปมันจะกระโดดขึ้นไปแบบสูงเลยแต่มันจะมี set point แต่รอบนี้ครับผมไม่มี set point แต่มันไม่สูงครับ
แต่ถ้าเราตายแล้วเริ่มใหม่เลยนะมันยากตรงนี้แหละ
จะสนุกแค่ไหน
ไปกันเลยเย้อาจจะเกย
ก็มาครับแล้วเขามาอยู่ในเกม
Roblox กันเลยนะครับผมเย้อาจจะเกยจะเกย
วิ่งวิ่งกระโดดดึงดังปึงปังกะ
อ้วนอาจจะเกยจะเกยรออะไรล่ะไปกันเลยเย้ อาจจะเกย
เตรียมพวกเราเย้
อ้วนมาแล้วแหละพอไปแล้วล่ะมาแล้วแหละอ๋อห้ามตายแล้วเนี่ยตายแล้วไหมแล้วล่ะอาจจะเกยไปแล้วล่ะไปแล้วแหละฮ่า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 อย่า อาจจะเกยอ๋อไม่สูงแต่ตายแล้วเริ่มใหม่ อ่าฮะ
ให้เราเล่นแบบสูงไปแต่มี set point แต่มันก็สูงมากเลยนะ
อันนี้ไม่สูง
แต่ตายแล้วเริ่มใหม่เลยเหรอ
โอเคแน่นอนอาจจะเกย มาดิเฮ้ยมาดิโอเคโอเคไปแล้วล่ะอ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้วอาจจะเกยไอ้ยออายะไอ้เยยไอ้เยยอ๋อยากกันเนี่ยทำไปเล่นไปยากตรงมันตายแล้วเริ่มใหม่นี่แหละอาจจะเกยจะเกยจะเนียน
ใจเย็นๆ
โอเคโอเคถึงไหนแล้ววะ อ๋อทางนั้นอ๋อมาผิดทางปะเนี่ย มาทางไม่ถนัดเลยด้วยอ๋ออ๋อ อ๋อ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 ถูกปะวะ มาถูกทางไหมเนี่ยมันจะผิดทางเลยทางพักไงฮะโอเคโอเคโอเคใจเย็นใจเย็น ใจเย็นแล้วล่ะมาแล้วล่ะมาแล้วโอ้ยเกือบอ๋อเย้อ๋ออ๋อห้ามตายเลยแหละจะถึงแล้วเย้แล้วอาจจะเกยจะเกย อ๋ออันนี้คืออะไรเนี่ย แปลนไหนดีล่ะ ฉันว่านี้น่าจะง่ายกว่านะแปลนง่ายๆดีกว่า อันนี้ยากเดี๋ยวมันเลยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ยาไอ้ยาโอ้โหอ๋อฮะอ๋อฮะอ๋อง่ายจริงเว้ยอันนี้ได้อยู่อ๋อดีนะเลือกไม่ผิดทาง
เลือกไม่ผิดทาง
อันนี้คืออ๋อเอาแล้วแหละอันนี้ยากอยู่นะอันนี้ยากอยู่นะฮะทำไปเล่นไปนะ ทำไปเล่นไปนะอ่าฮะ
อ่าฮะเราต้องเหินขึ้นนี้ไปเลย
เหินแล้วแหละอาจจะเกยยังไงต่ออาจจะเกยอ๋ออันนี้ด้วยอ๋อ อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
อ๋อใจนี้นะอีกอันเดียวอีกอันเดียวใช่ไหมใช่แล้วแหละ
อ๋อพร้อมแล้วแหละรอแล้วแหละไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะอ๋ออ๋ออีกอันเดียวถึงแล้วแหละเย้ เส้นชัยของอ้วนจะเกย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 เย้อ๋อมาถึงเส้นชัยเลยเหรออ๋อจ้าจริงๆเลยที่หนึ่งเลยเหรอนะอ๋อเท่จริงๆแฮ่ วันพร้อมแล้วล่ะไปแล้วล่ะอาจจะเกยเจ๊ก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 อ่าฮะอ่าฮะอะไรเนี่ยอันนี้
คือกระพริบอ๋อ
กระพริบ กระพริบตายเลยล่ะ เอาไหม
ไปเย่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  เย่เย่เย่โอ้เย่โอ้เย่
โอ้เย่อาจจะเกยอาจจะเกยอ่ะไอ้ยยไอ้ยยอ๋อ เกือบแล้วล่ะ ไปแล้วเร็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 วอ๋อมาแล้วแหละมาแล้วแหละเชดดัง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 อาจจะเกย
เฮ้ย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 อะไร เฮ้ยอะไรเฮ้ย
อะไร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 
โอ้โห
อาจจะเกย
โอเค นี่คืออะไรอาจจะเกยอาจจะเกยอาหายโชลีลาอ้วนตะแปะถั่วอ๋ออ้วนตะแปะถั่วละนี่ล่ะ อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะโอ้โหได้เฉยงงเลยล่ะ
งงเลยล่ะฮะฮะแล้วฮะลงมาหน่อยคนเรานานแล้วล่ะเจ๊กเจ๊กเจ๊กอาเชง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 เชงเชงรอหน่อย
เอาทีละสองอันพอทีละสองอันพอ
ใจเย็นไปก่อนมาแล้วแหละมาแล้วล่ะอาจจะเก๋เหินโอเค
เหินเฉย เหินเฉย เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยอ่ะ
อ๋อฮะไอ้ยะไอ้ยะ
เฮ้ยอ่ะอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะมีคนใช้กระโดดด้วยเหรอกระโดดสูงมาแล้วล่ะอ่าฮะ กระโดดสูงก็มา เฮ้ยเฮ้ยถึงเส้นชัยแล้วเหรอไม่ไวจังวะฮะ
ไวจังเลยย่า จะเกิกจะเกิกจะเกิกหวัดดีหวัดดีอ้วนเองหวัดดีอ้วนเองฮ่าฮ่าอ่าฮะไอ้ใครวะรูปหล่ออยู่ตรงโน้นน่ะเบอร์หนึ่งเลยแหละอาจจะเกย อาจจะเกยเย่
มาแล้วพวกเราเตรียมพร้อมไปกันเลย
อ่าฮะมาแล้วล่ะมาแล้วล่ะอาจจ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 ะเจี๊ยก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 อ่าฮะมีหัวใจด้วยฮะดีจังไอ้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 หวัดดีไอ้ มามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อันนี้คืออะไรอันนี้คือ
อันนี้คืออันนี้ไง ไปแล้ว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 เจี๊ยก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 เหินไปเลยเหินไปแล้วเหิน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 เวหาป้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 า ดีทางไหนล่ะเอาทางนี้ดิต่ออาจจะเกย
จะเกยจะเกยอ้าวจะถึงแล้วเหรอมารอบนี้ไวจังเลย
อ่ะฮะ รอบนี้ไวจังเลยเฮ้ยอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้จะยากหน่อย มันไม่ยากหรอกโอเค มันไม่ยากหรอกโอเค มันไม่ยากหรอกโอเครอแล้วล่ะเอาให้เอาให้
เราต้องผ่านสีม่วงอีกนี่นะ จะถึงเส้นชัยแล้วแหละทนอีกนิดนึงนะอ้วนอ้วนโอเค จะถึงเส้นชัยแล้วล่ะ เฮ้ยเรากลัวอะไรอ่ะเรามีโล่นี่นะสบายเลยอันเนี้ยโอเคสบายแล้วล่ะ มาทางสบายดิ
เฮ้ยโอ้โหจะถึงเส้นชัยอยู่แล้วนะตะกี้เนี่ยอ้าว
ว่าจะเล่นโธ่
เริ่มใหม่เลย ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรมันชิววันเนี้ย เฮ้ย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 
เฮ้ยอย่าโอเคโอเค เฮ้ยอย่า ปะมันชิวอันนี้ไม่ได้ยากมากหรอก อ่ะฮะอ่าฮะ อาจจะเกยอาจจะเกยอ่าฮะเล่นเยอะไปหน่อยโทษทีละกันนะไปแล้วแหละอาจจะเกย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 กุ๊ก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 ไก่กุ๊กไก่กุ๊กไก่กุ๊ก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 ไปแล้วละถอยหน่อย
มาแบบรวดเร็วปราบปราบปราบที่มันไม่ยากเพราะเราเคยเล่นแล้วไง
น่ามาถึงตรงนี้แล้วเห็นไหมแป๊บเดียวเองอาจจะเกย
เราเคยเล่นแล้วมันก็จะจำทางได้มันก็จะง่ายขึ้นมาหน่อยนึงถ้าเราไม่เคยเล่นเลยเนี่ย
มันจะยากอ๋อข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ย
เราก็เลยไม่รู้ไงมันจะตายง่ายเพราะเราไม่รู้
แต่นี้เรารู้แล้วโอเคเรารู้แล้วเห็นไหมมาถึงแล้วที่เดิม <laughs> มาถึงที่เดิมแล้วล่ะ เราเคยเล่นแล้ว
ก็คือเล่นตะกี้นี้ไงเราก็จำทางได้พอเราจำทางได้เราก็จะรู้ว่าข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ลัด
ไปเลยเย้ จำจริงๆเลยอาจจะเกยเย่เย่เย่เฮ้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 
มาละเตรียมพร้อม
เย้ เตรียมพร้อมเลย <laughs>
ซื้อของสักหน่อยสิ ซื้อของสักหน่อยสิอ่าฮะกระโดดสูงหน่อยแล้วอ่าฮะให้มันกระโดดสูงๆหน่อยอาจจะเกยอาจจะเกยอาจจะเกยเย้เฮ้เฮ้เฮ้
กระโดดลัดไปเลยอ๋อ
มีกระโดดลัดด้วยเหรอแน่นอนอ่าฮะกระโดดลัดได้กระโดดลัดไปเลย กระโดดลัดลัดลัดไงอ่าฮะฉันไม่กระโดดสูงก็ลัดได้โอเค อาจจะเกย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 ฮะอาจจะเกยอาจจะเกย อันนี้คือเลเซอร์มรณะนะเอ้ยถอยหน่อย ลัดดิรออะไรล่ะ ลัดดิเรามีกระโดดสูงอ่ะฮ่า
ควรสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองก็ตอนนี้แหละมีกระโดดสูงด้วย อาจจะเก๋อาจจะเก๋อาจจะเก๋หวัดดีไปแล้วล่ะอาจจะเก๋จะเก๋ เหินอ่ะฮะ เหินเหิน
ฮะอย่ารีบมาก เพราะว่าถ้ารีบมากมันก็จะตายสีขาวเนี่ยมันเป็นพลังนะเราก็ต้องเก็บ แล้วทำไมอ้วนไม่เก็บล่ะ
เก็บเดี๋ยวตาย พลังอะไรพลังคีบอ ทางไหนล่ะ
ทางนี้ไง ทางนี้แหละโอเคทางนั้นแหละโอเคโอเคไปแล้วล่ะโอเค โอเคไอ้ทำไมถึงแล้วล่ะถึงแล้วล่ะ ทำไมไวจังวะ
ทำไมไวจังเลยหวัดดีเร็วเร็วเร็วตามพี่อ้วนมา อ่ะฮะไปแล้ว ชนแล้วจะเก๋จะเก๋จะ
เก๋ปริง
อ่าฮะเย้อาจจะเก๋จะเก๋จะเก๋ มาแล้วพวกเราเตรียมพร้อมเย้อาจจะเกยอ๋อ
พร้อมลุยเลยอ้วนซื้อกระโดดสูงแล้วแหละโอ้มีคนซื้อหัวใจ
จ้าจริงๆเลยอ๋อ อ๋อก็ลื่นเลยแหละ ลื่นเลยแหละ
บอกเลยอย่างนี้ก็ง่ายเลยแหละ ลื่นเลยแหละฉันว่ามีแค่หัวใจนะกับกระโดดสูงนี่ฉันว่าลื่นเลยแหละ
ลื่นตกเลยอ๋อโง่เยอะไปหน่อย
โทษที ขออีกทีนึงแล้วกันนะขออีกทีนึงเดี๋ยวดูเลยเตรียมดูเลยอีกทีนึง
เตรียมดูเลยล่ะอาจจะเกิงอาจจะเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก
อ้วนมาแล้วล่ะ
โอ้ยยาไอ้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 ยาอาจจะเกยอากุกกุกอากิกิกอากึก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 อ๋อ
ดูอีกทีหนึ่งไง
<laughs>
ดูอีกทีหนึ่ง
ดูทีที่3แล้วเนี่ยอ๋อ
โทษทีเล่นเยอะไปหน่อย <laughs> มันไม่ยากหรอกนะ <laughs> ถ้าอ้วนไม่เล่นแหละ <laughs> ตั้งใจมีเยอะแล้วเล่นบ้างเล่นบ้างวู้ฮู้ วู้ฮู้ ยังไงอันนี้คือ อ๋ออันนี้คือขอให้ไปอย่างนี้ไงไม่เห็นยากเลยไปดิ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 จิกเจี๊ยกเจี๊ยกจิกเจี๊ยกจิกเจี๊ยกจิกเจี๊ยกอ่าฮะ
พร้อมพร้อมแล้วแหละอาจจะเกยอาจจะเกยอาจจะเกยโอ้โหเกือบเลย เสียวเว้ย อาเจ๊กโอเค
แล้วไงล่ะ แล้วไงล่ะ แล้วไงล่ะกลับก่อนกลับก่อนคืออะไรวะ อ๋อให้เรากระโดดไปอย่างนี้แล้วก็ไปอันนี้ใช่ไหมแล้วก็ไปอันนี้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 อ๋อมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่นะแล้วก็อันนี้อ๋อโอเคเป็นงานอยู่แล้วอันนี้ล่ะอันนี้ก็อันนี้ ปึ๊บแล้วก็อันนี้
โอเคเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยเส้นชัย
เอ้ยไวจังวะถึงเส้นชัย
แล้วเหรอ
อ๋อ
อ๋อ อ๋อถึงแล้วเหรอถึงแล้วเหรอหวัดดีจุ๊บจุ๊บ <laughs> มาแล้วเย้ อ่าฮะ เสียเงินไป175
ได้มา200ยังได้อยู่นะ
<laughs> กำไรเย่ไปกันเลยอาจารย์เกียร์